สวัสดีครับ เจอกับผมเมกกี้ในรายการ Lancer Fix นะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะเปลี่ยนพัดลมในตัวรถ แล้วก็คลิปวงกลมสำหรับเสาตั้งกระโปรงหน้านะครับ
Meanwhile.
ก็นั่นแหละครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ